สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเมาท์มอยฝอยแตกค่ะ
เมาไม้ไฟแตก
อยู่กับพวกเราสองคนนะคะทุกเวลา 1 ทุ่มถึง2
ใช่แล้ว
ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ VJ CC ค่ะ
กวางค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็อยู่กันยาวกับเราๆเลยนะคะ ที่ช่อง
ใช่ นี่มา Station Channel ค่ะ
NimmanStationChannel ทีวีดูได้วินได้ค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงล่ะคะต้อนรับหน่อยวันนี้วันอะไรนะ วันอังคารใช่แล้ววันอังคารที่
วันนี้วันอังคาร
4 แล้ว ของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักจีบีจีบีอ่ะ
ที่สี่ อีก 10 วันก็
4 5 6 อีก10
วาเลนไทน์แล้วนะ
กว่าวันใช่ไหม
อีก10 วันก็วาเลนไทน์ละ
10 วัน14โอ้ใช่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
แล้ว 14แต่ 14 กุมภาปีนี้นี่
ค่ะ
ได้บุญนะ ถ้าใครที่แบบเป็นแฟนกันแล้วพากันไปวัด
ทำไมอ่ะ
มันเป็นวันมาฆบูชาไม่ใช่เหรอ
ด้วยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยดิฉันไม่ได้ดูปฏิทิน
ตรงเป๊ะ จริงเหรอ
เออ ลืมไป ตอนนี้เขาอยู่จัด underground ไง ความจริงแล้วมันเป็นลุคที่ขัดแย้งกับเขามากเลย
ทำไมอ่ะ
ความจริงแม่นางนี่เข้าวัดทำบุญนะคะ จะบอกให้
อ๋อ
แล้วมาจัด underground แต่งตัวกลัวที่สุดละ เออขำเหมือนกันนะ
ใช่ไหมวันนี้เราก็เลยแบบว่ามาแบบขาวๆมาชีนิดนึง
บวชชีให้ตัวเองนะคะเอ๊ะไปงานแต่งกันหรือเปล่า
ปวดที ดีไหม
จ้ะโอ้ยกลัว ตายแล้วจะมีใครพาเธอไปร้องเพลงอีกไหม ต้องคอยติดตามดูกันนะคะ <laughs> โอเค
ใช่ไหม
นั่นแหละ งงไปหมดคุณ
อ่ะช่วงแรกของเรา
ช่วงแรกของรายการเราช่วงเริงปอย
เริ่มไป
ช่วงนี้เรามีอะไรมาเริงกัน อัปเดตกันหน่อย
เริ่มก็เป็นอีเวนต์เหมือนเดิมนั่นแหละ
อีเวนต์ช่วงนี้มีอะไรบ้าง
อีเวนต์เรา
ก็คือเราจะเคาน์ดาวน์นับถอยหลังไป วันนี้วันที่ 4 ใช่ไหม อีก 2 วันเท่านั้น
สี่
เตรียมรถเตรียมคนที่พร้อมเลยนะคะ กับงานอะไรคะ
งานที่จะมี ฮะเดี๋ยวก่อน
stun ตลอดเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวงงอ๋องานนี่ไง
ชนีวืดตลอดเลย อะไรคะ งานอะไรคะ
<laughs> ไม้ดอกไม้ประดับ
ไอ้ย่า งานไม้ดอกไม้ประดับนะคะวันที
วันที่ 6 เอ้ย 7 7 8ไม่ใช่เหรอแก
่ 7เธอช่วยเรียงก่อนได้ไหมว่าไหนมาก่อนมาหลังอ่ะ
ก็นี่ไง
เออ อันไหนมาก่อน
งานก็วันที่6เนี่ยคืองานสตรอเบอรี่
เอางานสตรอเบอรี่มาก่อน
อ่ะฮะที่เสมอ
เขาดาววันนี้4 5 6ที่ 4ว้ายวันที่
6 2 วัน อีก2 วัน
5อีกวันเดียวแล้วสิ วันนี้วันที่ 4 ใช่ไหม1 ทุ่ม พรุ่งนี้วันที่ 5
อย่าบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากเขาก็เดินทางไปก่อนนะ
หรอ
ไปเสพอากาศ
อ๋อ ก็ว่าแถวนั้นมีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รีสอร์ท มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะตอนนี้นะคะขอโปรโมทนิดนึงเนาะ
โอเค
กรมทางหลวงนะคะ
ค่ะ
ตรงเสมิงแขวงที่ 2การทางที่2ได้จัดเป็นสถานที่พักตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์ได้
อ่ะฮะ ว้าว
พักบริการฟรีนะคะ
ฟรีด้วยคุณ ไปตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์กันนะได้บรรยากาศยังเย็นอยู่ด้วยที่นู่น
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แต่เขาบอกเชียงใหม่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเนาะ
อ๋อใช่
เปลี่ยนอ่ะ
แต่ข้างบนก็โอเคนะอากาศดี
ข้างบนยังโอเคอยู่เนาะอากาศยังดี
เพราะว่าจากจุดที่กรมทางเนี่ยขึ้นไปอีกโลไม่รู้ก็จะไปอำเภอใหม่ วัฒนา
อ๋อ
แต่ว่าทางยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
ค่ะก็ต้อง ค่ะโอเคค่ะ
งานนะขอฟังเรื่องนะคะ ที่เปิดมีวันที่8
อันนี้บอกเลยอันนี้คืองานอะไรคะ
งานสตรอเบอรี่ค่ะ
งานสตรอเบอรี่ของ
เทศกาลสตรอเบอรี่ของสเมิง
เทศกาลสตรอเบอรี่ของเสมิงนะคะจากวันที่6ถึงวันที่9ค่ะ
ใช่ค่ะวันที่8นะคะเป็นที่เปิดนะคะ9โมงก็อาจจะมีขบวนแห่ประดับด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมของชนเผ่านะคะแล้วก็การจำหน่ายสตรอเบอรี่เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีเยอะนะทุกซุ้ม
เยอะทุกสิ่งแน่นอนว่างานเป็น
ต้องไปเลือกเอากันเพราะ
กรรม
ว่าเขาจะให้ชิมเลยว่า อร่อยหรือไม่อร่อยหวานไม่หวาน
ชอบหรือเปล่าเจ้าไหน
ว่า ใช่
ลูกไหนใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ชิม
จริงอ่ะ
จริงที่ฉันเอามาเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ ยเอามา
ลูกเท่านี
อยากกิน้
อ่ะ
จริงเหรอ
จริงลูกเล็กก็มี
เหมือนที่เขาว่าอ๋อเอาลูกใหญ่ๆลูกใหญ่จะเปรี้ยวหรือเปล่าเคยฉันเคยกินลูกใหญ่แล้วแบบเปรี้ยวอ่ะ
ไม่หวานหวาน หวาน
หวานใช่ไหม
เพราะว่านี้ไปเอาจากไร่เอง
อ๋อ
เขาให้ไปเก็บเอง
โอ้ยตายแล้ว
เห็นไหมโชคดีใช่ป่ะ
นี่ตามไปเก็บภาพนางตอนไปเก็บอะไรนะสตรอเบอรี่ดีว่าล่ะอุ้ยอยากเห็นอ่ะ
สตรอเบอรี่ <laughs> สนุกสนุก
สวนสวยไหมสนุก
สวยแต่ว่า
เราติดต่อได้ไหมคุณทองรำอ่ะบอกให้แขกนอกสถานที่หน่อยเราอยากไปเก็บสตรอเบอรี่อ่ะ
จริงๆไปได้นะไปได้
หรอแล้วไปเก็บสวนใครล่ะเขาจะอนุญาตหรอ
อนุญาตสิก็พี่ฉัน
ไปจะติดต่อยังไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่ฉันก็ติดต่อให้เลย
นิสัยไม่ดีหรือว่าคนทางบ้านอยากทำบ้างอ่ะ
อ๋อ ไร่นี่จำไม่ได้นะว่าชื่อไร่อะไรอะแต่ว่ามีหลายไร่ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากไปที่ไหน
ติดต่อที่ไหน อ่าฮะ ก็ไปติดต่อได้เลย
ไปติดต่อได้ไปติดต่อเขาได้แล้วก็ส่วนมากที่ไร่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีห้องพักให้ด้วย
อ๋อ ฮ่า
มีซุ้มกาแฟนู่นนี่นั่นให้ด้วย
อ่าฮะ มีร้านจิบชิวๆกันก็ไปก่อนกันก็ได้ไปค้างสักคืนนึงก็ได้เต็มอรรถรสดีเย้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นไงล่ะเตี้ยไง
ไม่เห็นละ ไม่ทัน
สูงเก้าอี้ดิฉันขอโทษนะคะเดี๋ยวขอเก็บให้นางก่อนค่ะตลอดเลยอุ๊ยต้องจิกชะนีนิดหนึ่งค่ะ
ไม่อยากบอกว่าจริงๆแล้วอากาศข้างบนนู้นน่ะ
เอาไปเลย
ถ้าร้อนที่สุดเนี่ยจำได้ ประมาณ22
22องศาเซลเซียสนี่ร้อนแล้วเหรอคะ
ก็ช่วงที่ในเชียงใหม่ในตัวเชียงใหม่หนาวนี่นะ
อ่าฮะ
ข้างบนอ่ะ2 องศา
โอ้พระเจ้าคุณ
จริงๆอากาศแบบโอ๊ยเหมือนไปอยู่
ใครที่มีแบบว่าเสื้อขนส่งขนสัตว์มิงเมิงมิงเมิงเอาไปใช้กันที่นี่เลยค่ะ
นี่ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้
เออเลิศที่สุดเลย
<laughs> ร้อนมาก
หนาวอยู่โอ้ที่นู่นยังหนาวอยู่เชียงใหม่เริ่มร้อนแล้วเนาะ
แต่เขาบอกนิดนึงนะคะคนที่จะไปเที่ยวงานเทศกาลสตรอเบอรี่เนี่ยคุณก็จะได้รับ
ค่ะ
วัฒนธรรมของชนเผ่าด้วยเพราะว่าที่นู่นเขาไม่ได้
อ่าฮะ
แยกอะไรมาก
อือหือ
คือทั้งบ้านเมืองหรือว่าการใช้ชีวิตเป็นอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะเป็นแบบ นั้นอยู่
เออนางนอกรอบรู้เนาะเหมือนคนในพื้นที่เลยอ่ะเออ
<laughs> ก็ไปบ่อยไง
โอเค อย่าลืมไปกันนะคะสำหรับงานนี้ค่ะอะไรนะ
อาหารงานเทศกาลสตรอเบอรี
เทศกาลสตรอเบอรี่ที่เสมิงนะคะจัดขึ้นที่ไหนคะ
่ ค่ะ จัดขึ้นที่ ที่ว่าการอำเภอค่ะที่ว่าการอำเภอสะเม
ที่ว่าการอำเภอเลยิใช่แล้วค่ะไปกันเลย
ง สำนักเกษตรและอำเภอสะเมิงนะคะ
ค่ะร่วมกันจัดขึ้น
ก็มีเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรสอบไป สอบถามหรือไม่ก็เข้าไปพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตก็ได้เอ
<laughs> โทรสอบถามได้ ใช่ เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อ ใช่บางคนไม่มั่นใจก็ไป search ดูรูปปีก่อนๆที่เคยจัดมาก็ได้เนาะ
ก็เส้นทางก็มีสองเส้นทางก็เลือกทางเอาละกัน
อือฮึทางใหม่กับทางเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ใจนะก็จะมีทางที่ขึ้นตรงเส้นเสมิงตรงเส้นทางคลองแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งคือเส้นแม่มาลัย
อ่าฮะ อ๋อ โอเคโอเค
ไปเส้นนั้นได้
อ่ะโอเคค่ะอีเวนต์แรกจบไปละ
แล้วก็ จบไปละ
อีเวนต์ที่สองกันเลย
มาต่อกันที่งานที่ 2วันที่7ถึงวันที่9กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ
เทศกาลมหกรรมดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับค่ะโอ้ย
ไม้ดอกไม้ประดับค่ะครั้งที่ 38ครั้งที่ 38 แล้ว
ไหวไหมคะ ค่ะ 38 ค่ะ
เบาแอร์หน่อยได้ไหมคะ รู้สึกว่าเสียงที่ฉันสั่นๆเหลือเกิน
ออกเบาแอร์ให้หน่อย กลัวนางหนาวนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ครั้งที่ 38นะคะก็จะมีการแสดงนิทรรศการดอกไม้ไม้ประดับแล้วก็การจัดสวน
ค่ะ
คือเหมือนเอาดอกไม้แต่ละ กลุ่มแต่ละพวกมารวมกันแล้วสวยมากเลยนะ
อ่าฮะ มาจัดไงเป็นสวนนั่นนู่นนี่จัดเป็น
เคยไปซื้อ
รถขบวนบุพชาติสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่มานานแล้วไงก็คือจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเทศกาลนี้ดี
ใช่
ชาก็จะคุ้นมากกรรมนี้เขาก็จะปิดถนนเลยตรงแจ่งอะไรนะ
กระตั้ม
กระตำปิดตรงแจ่งกระตำข้างในนะคะแล้วก็
ยาวเลย
ยาวเลยจัดมีอาหารมีกาดมั่วมีดนตรีในสวนมีประกวดนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีประกวดเทพีไม้ดอกไม้ประดับใช่ไหมแล้วก็มีการแข่งขันรถขบวนเขาก็จะมีแบบขบวนแห่ไม้ดอกไม้ประดับกันด้วย
มี นี่ไงเขาชื่อว่าประกวดขบวนรถบุพชาติ
ขบวนรถบุพชาติวันนั้นเราก็จะติดช่วงเช้านิดนึงอะไรอ่ย่างนี้คุณก็ไปดูกันเขาก็จะมีขบวนจากอำเภอนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะ
ใช ก็เยอะนะเสมิงก็มานะคะอีกนิดนึง
อืม อ่าไอ้ละเหมือนบ้านนางอยู่เสมิงเนาะแต่ขอโทษบ้านนางอยู่ดอยเต่าโอเคค่ะ
แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ เพราะว่า ไปปีที่แล้วก็มาปีนู้นก็มาคือมากันหมด
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็มาจ่ายกันเยอะเคยไปซื้ออะไรกระบองเพชร
ค่ะ อ่าฮะ
อันเล็กๆมาจัดสวนแล้วก็มีเขามีกิฟไม่ใช่กิฟอะเป็นรูปนกรูปอะไรเล็กๆก็มาปักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยตายแล้วจีบีจีบีเบา
น่ารักแล้วก็มีแบบว่ารูปหัวใจอะหัวใจร้อยดวงอะอันนั้นก็สวย
ๆอ่าฮะ อ๋อโอเคโอเคคิดออกคิดออกเออความจริงไม่ต้องรอถึงเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะ
สวยอยู่ ก็มี
ไปที่นู่นเลยดีกว่าไหมคำเที่ยงพลาซ่านะ
คำเที่ยงก็มี เยอะเยอะค่ะ
โอเคคุณเข้าไปซื้อกันเลย
ไม่ใช่แต่ว่างานเนี้ยคือดอกเขาเยอะไงมีให้เลือกเยอะแล้วก็เหมือนมีการจัดสวนแล้วก็ไปดูไอเดียแต่ละที่
อ่าฮะ การจัดสวนอ่าฮะ
ใช่ ก็มีของโอทงโอท็อปเยอะแยะมากมาย
จัดขึ้นที่ไหนกันบ้างดีกว่า
จัดขึ้นเหรอคะก็มีนะบริเวณเชิงสะพานนวรัตน์ ที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งคือลานอเนกประสงค์ที่ข่วงประตูท่าแพ
ค่ะ ลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพ ใช
นั่นเองต่ รงนั้นก็จะ เล็กๆหน่อยมั้ง
อือฮึคือเหมือนไล่โซนกันไป
เพราะว่าเจ้างานจริงๆเขาอยู่ตรงนี้ไง
ใช่เหมือนไล่โซนคือรถบุพชาติก็จะเดินตั้งแต่นู้นเลยเนาะอะไรนะ เดินตั้งแต่ตรงไหนอ่ะ
จันก็ตามนั่นไงเดลินิวอะไรนั่นไง่
ไม่ใช เขาจะเดินกันตั้งแต่ตรงนู้น
อ๋อนู่น ปั๊มเชลตรงสถานีรถไฟ
ปั๊มเชลใช่สถานีรถไฟ
ดิฉันเคยไปนั่ง
เดินกันมาข้ามสะพาน
<laughs> นวรัตน์
นวรัตน์มาเลยแล้วก็เข้าประตูท่าแพ
ใช่
เลี้ยวซ้ายอ่ะฮะแล้วก็ทำให้รถติดกันในคูเมืองเล่น
เลี้ยวซ้ายออกมา ไม่แต่จริงๆเขามีจราจรอยู่นะ
ๆอ่า
ดิฉันเคยไปนะแล้วตอนนั้นอะไปนั่งรถ สามล้อ
สามล้อ
สงสารมากเลยเขาบอกว่านี่หนูไปงานนะไปนั่ง500เอาไปค่ะไปถึงอ้อไปนั่งบนสามล้อถือร่มถือดอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยิ้มสงสารลุงปั่นสามล้อ หนักไงแต่ดูขบวนเขาจัดอะไรโอเค
อ่า อ่าฮะ
ก็เป็นขบวนไปก็ไปดูกันได้
ค่ะก็ไปอัปเดตกันอ่าฮะ
นะคะ อ่ะแล้วก็อีกงานหนึ่งฝากไว้ด้วย
งานสุดท้ายฝากไปเลยกับอะไรคะ
เทศกาลดอกไม้บานค่ะณอุทยานหลวงราชพฤ
อันนี้จัดกันยาวๆเลยอันนี้มีถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก่นี้เลย
กษ์ ใช ใช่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 
อ่า
นี่จะบอกว่าจริงๆ ที่ราชพฤกษ์อากาศเขาก็ดีนะ
อากาศก็ยังดีอยู่
เพราะว่าเห็นวิวพระธาตุดอยคำอะไรอย่างเงี้ย
เออวัดพระธาตุดอยคำพูดถึงกันนะขึ้นไปเที่ยว
มาก
ฉันไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วพระธาตุดอยคำนานขนาดเลยเหรอโอ้ดิฉันไม่นานขนาดนั้นดิฉันแค่ปีนิดๆอืมใช่
4 ปีแล้วมั้ง ใช่ ปีนิดๆใช่ไหมอืม
บนนั้นก็คือพูดจริงๆจากตรงนั้นเนาะขึ้นไปวัดพระธาตุดอยคำนี่ใกล้นิดเดียวเองนะ
ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
ไม่ไกลใกล้มากคุณเห็นอยู่ไกลๆอย่างนี้นี่คือใกล้ทางขึ้นก็โอเคแต่ลำบากหน่อยคือมันจะแคบ
อ๋อทางจะแคบใช่ใช่
ใช่ทางขึ้นจะแคบนิดนึงแล้วก็จะชันกันหน่อยนึงอ่ะแต่ก็ไม่ได้ลำบากกันไปก็ขับรถขึ้นไปได้
ก็กินบรรยากาศ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ดิฉันเคยขับรถเข้าไปหลังวัดพระธาตุดอยคำอีกอ่ะ
เป็นอะไร
มันเป็นเหมือนเป็นของกรมป่าไม้เป็นของอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่อนุรักษ์อะไรเงี้ยพระเจ้าดิฉันไปหน้าร้อน
อ๋อ แล้วไฟไหม้เหรอ
หนาวมาก
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าไฟไหม้
คือไปหน้าร้อนนะไปตอนเช้าด้วย
อ่าฮะตอนเช้าไงคุณอากาศมันก็ยังโอเคอยู่นะ
คือขับรถ ตอนไม่ใช่ตอนเช้าแบบเช้าตอนแบบประมาณแบบบ่ายโมง
9 โมง 10 โมง บ่าย
บ่ายโมงอากาศร้อน
เช้าของคุณแล้วบ่ายโมง
ขอโทษไปตอนบ่ายๆบ่ายๆไปตอนบ่ายๆก็ได้อะไปตอนบ่ายๆอากาศแบบก็ร้อนเนาะเออแต่พอขับเข้าไปแล้ว
อ่าฮะ
หนาวค่ะ
หนาว
หนาวคือ
เพราะว่า มันเป็นป่าเป็นต้นไม้เยอะ
โอ้ ใช่มันเป็นป่าเป็นต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบอุ้ยเลิศอ่ะน่าไปเอาดอมากเลย
เยอะ เอาละนี่เดี๋ยวก่อนนะพูดนอกเรื่องนิดนึง
<laughs> ค่ะ
มันจะมีทางที่ขึ้นไปอมก๋อยอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเออไม่ใช่อมก๋อยสิเออทางขึ้นไปแล้วมันจะมีทางแยกเข้าตรงแม่ตื่นอะไรสักอย่างอะ
ไม่รู้จำไม่ได้
แล้วระหว่างทางมันจะเป็นของกรมป่าไม้อ่ะแล้วมันจะเป็นลำธารไหลแล้วจะเป็นที่กว้างแบบ อุ้ยได้บรรยากาศ
ไม่ใช่ป่าสนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวนสนสวนสนเลยขึ้นไปอีก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เลยนู้นแหละแถวนู้นอ่ะอุ้ยบรรยากาศดีนะจริงๆในประเทศไทยในเชียงใหม่นี่สถานที่เที่ยวก็เยอะนะ
อ่าฮะ เยอะเยอะเพียงแค่คุณลองที่จะเติมน้ำมันค่ะแล้วก็ขับรถออกไป
เยอะมาก ใช่ ใช่
อ่าที่สวยๆอ่ะมันมีเพียงแค่คุณกล้าที่จะออกไป
น้ำมันจะแพงก็ช่างมันเถอะ จริงๆ
ไอ้อ่ะ
บางทีเราไปแล้วเราแบบ โห
เออ
ไม่ผิดหวังนะ
เรา เราให้คุณลองก่อนลองไปเสมิงก่อนกับมหกรรมนี้สตรอเบอรี่นะลองขับรถไปก่อนถ้าคุณรู้ตัวทันทีว่า
ใช่ ระหว่างทางคุณจะเจออะไรเยอะค่ะ
อ่าใช่ระหว่างทางมันต้องมีนั่นนู่นนี่ก็แวะกันบ้างอะไรบ้างไม่ใช่โอ้ยฉันจะไปนี่ฉันก็มุ่งหน้าไปอย่างเดียวเลย
นี่เลยถ้าคุณขึ้นทางแม่มาลัยนะมันจะมีจุดชมวิว
อืม อ่าฮะ
จุดชมวิวนั้นชื่อจุดชมวิวเสมิงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วมันจะเห็นดอยอินทนนท์
อ่าฮะ
สวยมาก ต้องแวะจอดกันดูแล้วอากาศเย็นมาก
อือหือ
ก็ลองแวะไปละกัน
ค่ะ
อ่ะเขายังไม่ถึงงานเลยนะเนี่ย
งานอะไรนะ
<laughs> งานนี้ไง
พืชสวนโลก
เออดอกไม้บานเนี่ยเขาก็มีนี่ไงตรุษจีนก็จบไปละมีเชิดสิงโตอะไรเนี่ย
อ่า อ่าฮะอันนี้ตรุษจีนวันเด็กก็มีซูเปอร์ฮีโร่มาให้ดู
อ่ะฮะแล้วก็ ใช่ใช่ใช่
วาเลนไทน์มีอะไรดีกว่า
วาเลนไทน์เหรอ ก็นี่ไงประกวดถ่ายภาพและภาพประทับใจ
อ่าฮะ
อาจจะเป็นภาพ art art หรือว่าสวยๆหรือเปล่าไม่รู้หรือเป็นภาพดอกไม้
จริงเหรอ วาเลนไทน์ได้ข่าวว่าเป็นอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ดอกไม้
วาเลนไทน์เขาประกวดนั้นค่ะ
นี่ไงประกวดนางฟ้าและกามเทพน้อยในวันวาเลนไทน์
กามเทพ ใช่คือประเด็นที่ใช่อ่านอันนี้ค่ะอ่าโอเคไหมคะอันนี้ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
อะไรนะคะอีกทีไหมคะ
งานประกวดนางฟ้าและกามเทพน้อยในงานวาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะ กามเทพน้อยนะคะ
ใครที่อยากส่งก็ส่งได้นะ
โอ้ไปสมัครนะลองสอบถามมันเข้าไปดูคุณ
ไปสอบถามได้ที่ เทศบาลตำบลแม่เหียหรือเปล่า
เทศบาลตำบลแม่เหียเหรอมีเบอร์ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีจริงเหรอ
เนี่ยแต่มันเป็นของเขาเลยไง
เออ อันนี้เป็นของอะไรอุทยานหลวงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่เป็นไรก็ลองโทรเข้าไปถามก็ดิฉันอยากจะส่งเข้าประกวด
ใช่
เหมือนปีที่แล้วหรือปีไหนไม่รู้นะฉันมีแบบว่าคนรู้จักก็เอาเด็กไปประกวดอะไรเงี้ยที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยจำไม่ได้ละ
อืม
เหมือนปีที่แล้ว
จริงๆนะลูกหลานไทยที่แบบมีความสามารถก็ส่งเสริมหน่อย
น่ารักน่ารักใช่คุณ
นิดนึง
อ่าฮะ
ก็ฝากกันด้วยละกันแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะนะมีขบวนแห่อะไรอะ Electric Parade
อือหือ
น่าจะสวยอยู่ขบวนฮีโร่พระเอกขวัญใจของเด็กอะไรเนี่ยโอ้ยเยอะแยะมากมายผ่านไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว ใช่ก็คือเขาจัดยาวไงก็ในเดือนนี้ก็ต้องมีอีเวนต์นั่นนู่นนี่เออนั่นแหละเขาขายอีกอย่างหนึ่งนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันมาฆบูชา
เออว่ะ
วันที่เธอพูดไป
เออจริงๆ
โอ้ยวันมาฆบูชานี้ตรงกับวันที่14กุมภาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ14กุมภา
ไปทำบุญกันด้วย
ทำบุญนะคะ
ทำบุญก่อนคุณ ดิฉันเชื่อว่าการพบรักในวัดค่ะ อะ
ใช่ไหม
เลิศโอ้ไปทำบุญไงเราก็จะเจอคนที่ใจบุญสุนทานเหมือนกันอะไรอย่างนี้เราก็จะเจอผู้ชายที่
<laughs>
เอออะไรอย่างนี้
แต่ระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าโฟกัสเนี่ย อย่าโฟกัสแค่จุดเดียว
จะโฟกัสแต่ผู้ชายใช่ไหม
<laughs> โฟกัสกว้างๆบางทีเขาอาจจะมาแบบเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
เดี๋ยวคุณจะได้บาปไปแทนนะคะ
ค่ะโฟกัสไปโฟกัสมาเอ๊ะอะไรเหลืองๆไม่ใช่หรือว่า
ไม่ไหวนะ
<laughs> ไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่หรอก
บาปจังเลย
ดิฉันว่าที่เขารีบจัดเทศกาลภายในเดือนนี้ให้หมดเพราะว่ามันอาจจะเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วหรือเปล่า
ค่ะ อือหือ ใช่ ปลายหนาวไงคุณ
ก็ไม่หนาวนะร้อนแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้แต่ก็ร้อนเร็วแต่ก็ไม่แน่ตอนนี้อากาศยังทายไม่ถูกว่ายังไง
ร้อน ใช
กรมอุตุวิทยมวิทยา
่
<laughs> อุตุวิทยมวิทยาด้วยนะเอออุตุนิยมวิทยาค่ะ
โอ้ <laughs> เห็นวันนั้นบอกว่าอากาศจะเย็นลงอีก2 ถึง 3 องศาก็เห็นเหมือนเดิมอะ
อ่าฮะ ต้องคอยเช็คกันดูนะอากาศเดี๋ยวนี้มันแปรปรวนทุกวันเลยใช่จะป่วยกันได้นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะเอาไว้ช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่านะคะโอเคค่ะ
มาก